สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวัน พฤหัส 19 มกราคมนะครับวันนี้ตลาดก็แนวโน้ม sideway นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ปิดที่แนวรับพอดีนะฮะแนวรับอยู่แถวประมาณ 1555 ถึง 1560 เมื่อวานนี้ปิด 1560 ครับลบไป 6 จุด ปริมาณการซื้อขาย 48,000 ล้านต่างชาติขายเยอะฮะขายไป 3,175 ล้าน แล้วก็มีการ short future ด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็ประกาศผลประกอบการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่ดีกว่าคาดเล็กน้อยฮะแล้วก็เมื่อวานนี้หุ้นขนาดใหญ่ๆอย่างพวก BBL KBank SCB KTB นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ปิดที่แนวรับพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เด้งดับแล้วครับนะฮะเพราะว่าหุ้นหลายหลายตัวปิดแนวรับหุ้นที่ปิดแนวรับพอดีคือราคาปิดนี่เป็นแนวรับเลยนะฮะก็จะมี KBank BBL SCB KTB CPALL IVL นะครับพวกนี้ปิดแนวรับพอดีนะฮะ แล้วก็ บ้านปูก็ปิดแนวรับพอดีนะฮะพวกนี้ดูง่ายครับคือจะซื้อก็ซื้อเลยเพราะว่าราคาลงมาแล้วนะฮะถ้าหลุดก็ขายทิ้งนะครับเวลาปิดแนวรับพอดีนี่เล่นง่ายก็คือ ถ้าดูชอบ Fundamental ซื้อเลยครับถ้าลงขายทิ้งนะฮะคือถ้าลงจะลงต่ออีกเยอะเหมือนกันเพราะว่าถ้าลงหลุดตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณขายนะฮะเช่นเดียวกับเซ็ตฮะเซ็ตถ้าหลุด1ตรง1555ก็เป็นสัญญาณขายเหมือนกันนะครับ ส่วน TISCO ก็เช่นเดียวกันฮะ TISCO เมื่อวานนี้ปิด23แนวรับอยู่ตรงนี้แหละครับ 22.8 นะครับ ถ้าซื้อก็ซื้อเลยถ้าหลุดขายทิ้งนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ หุ้นส่วนใหญ่อยู่ที่แนวรับนะครับเท่าที่ดูหุ้นในเซ็ต50ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่แนวรับพอดีเพราะฉะนั้นตัว SET Index ก็ปิดที่แนวรับแล้วนะครับ1560ถึง155ถ้าหลุดปุ๊บจะลงต่อประมาณ20ถึง30 จุด จะลงมาแถว1530นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดปุ๊บอาจจะต้องคัดไปก่อนแล้วก็ลงมาที่1530ค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่นะฮะส่วนหุ้นที่มีสัญญาณบวกช่วงนี้นะฮะสัญญาณบวกจะเป็นหุ้นที่เราเชียร์ไว้2ตัวเลยติดโผเข้ามานะครับหุ้นที่มีสัญญาณบวกก็มีสเตคอนนะฮะมี TPI โพลีน2ตัวที่เราเชียร์ไว้นะครับเชียร์ในอันนี้เชียร์ในรายเดือนนะครับติดโผมา2ตัวเลยมีสัญญาณบวกครับคำว่ามีสัญญาณบวกก็คือมีสัญญาณซื้อแต่คราวนี้ถ้าเกิดเซ็ตมีสัญญาณซื้อเกิดหุ้นมีสัญญาณซื้อแต่ว่าเซ็ตมีสัญญาณลบอันนี้มันจะหักล้างกันหมายความว่าถ้าเกิดเซ็ตวันนี้ดิดกลับ นะครับไอตัวที่มีสัญญาณซื้อก็จะขึ้นแรงแล้วครับคือโพลินกับสเต็กนะฮะแล้วก็ดีแท็กด้วยที่มีสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับ อีก2ตัวฮะอันนี้เป็นม้ามืดบางกอกแลนด์กับ S นะครับที่มีสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับตัวอื่นๆยังคงทรงตัวฮะคงจะยัง sideway อยู่นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ไม่เด้งดับครับนะฮะก็คือสับง่ายๆนะครับเวลาเราซื้อก็ดูง่ายๆครับ สมมุติชอบตัวใหญ่ๆชอบ K-Bank นะครับก็ซื้อเลยนะครับแต่ว่าซื้อตรงไหนก็ซื้อเลยนะฮะ ถ้าหลุดขายทิ้ง นะครับสำหรับคนที่มองเอ๊ะ stop loss ตรงไหน ถ้าเราซื้อไปแล้วขาดทุนประมาณ 2-3 ช่วงขายทิ้งเลยนะครับขายทิ้งแล้วไปรอใหม่นะฮะเพราะนั้นวิธีเล่นที่แนวรับ support นี่ค่อนข้างง่ายมันไม่เหมือนเล่นที่สัญญาณซื้อถ้าเล่นสัญญาณซื้อบางทีซื้อแพงฮะ ซื้อแพงปุ๊บพอลงมาต่ำๆเอาต้องมา stop loss ที่ตรงนี้ขาดทุนเยอะนะครับถ้าเล่นสัญญาณซื้อขาดทุนเยอะเล่นแนวรับวิธีเล่นก็ทำแบบที่ผมบอกซื้อเลยลงต่อขายทิ้งนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรนะครับสำหรับคน ตลาดหุ้นทั่วโลกมาอัปเดตก่อนนะครับช่วงนี้เป็นความไม่แน่นอนของนโยบายตั้มนะฮะแล้วก็เรื่องของ Brexit แต่ว่าผมคิดว่าตลาดก็รับรู้ไปหมดแล้วนะฮะ ส่วนตั้มเองก็มาบอกว่าUS ดอลลาร์แข็งค่าไปแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดอเมริกาค่อนข้างแข็งแรงครับตัวเลขเงินเฟ้อนะฮะเงินเฟ้อเดือนธันวาคมออกมาเกิน benchmark นิดหน่อยนะฮะออกมาที่ 2.1% ก็ทำให้ ตลาดก็คาดว่าเฟดคงขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องตามที่คาดการณ์กันไว้เพราะฉะนั้นพอขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเงิน US ดอลลาร์ก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นนะครับสวนทางกับคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ ก็เลยทำให้เงินเอเชียวันนี้อ่อนค่าครับเงินบาทก็อ่อนมานิดนึงแต่ว่ายังไม่อยู่ในโซนที่อ่อนมากนะครับแต่เมื่อวานนี้ข้อเสียคือต่างชาติขายเยอะนะฮะอันนี้อาจจะต้องไปดูว่าขายตัวไหนที่มันขายหนักๆนะครับ ส่วนวันนี้ตลาดเอเชียเปิดมาบวกลบคละเคล้าฮะมีทั้งบวกทั้งลบแล้วก็ลบก็ไม่มากบวกก็ไม่มากของเราคงเปิดทรงตัวถึงแม้ราคาน้ำมันจะลบไปเกือบ1เหรียญก็ตามนะครับน้ำมันยังทรงๆนะฮะยังทรงอยู่ในกรอบ 50-55 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับน้ำมันก็อยู่ที่ 52.28 อันนี้เป็นน้ำมัน WTI ส่วนหลังจากที่ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นน้ำมันลงทองคำก็ลงฮะทองคำลงไป14เหรียญ เช้านี้ทองคำอยู่ที่ 1,202 ก็ต้องดู 1,200 เป็นหลักนะครับถ้าหลุด 1,200 ก็ลงมา 1170 ถ้าเกิด ยืนเหนือ 1,200 ก็ยังมองขึ้นไป 1,240 นะครับ เมื่อวานนี้ลงไปถึง14เหรียญต่อทรอยออนอยู่ที่ 1,200 ตอนนี้ภาพของทองคำไม่ชัดแต่ขึ้นมาแนะนำขายไปก่อนนะครับ ส่วน วันนี้แนวรับ 1560 ก็คือราคาปิดแล้วก็ 1555 นะครับลงมาอีก 5 จุดเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็ 1566 1572 ถ้าตลาด sentiment ตลาดจะดูดีขึ้นต้องขึ้นไปปิดเหนือ 1570 ถึงจะดูดีขึ้นนะฮะหมายความว่าปิด 1570 นี่ sentiment จะเริ่มเป็นบวกมากขึ้นตอนนี้ตลาด ปิดที่แนวรับพอดีนะครับเช่นเดียวกับตัว SET50 ฮะ SET50 วันนี้ก็ปิดแนวรับพอดีเหมือนกัน SET 50 ปิดไปที่ 972 นะครับแนวรับอยู่ 970 972 ตรงนี้เลยนะครับเพราะนั้น ผมเลยเขียนแนวรับไว้ตรงนี้เลย 972 970 นะฮะลบไป 4 จุดฮะส่วนแนวต้านก็ 977 980 ถ้าตลาดจะดูดีขึ้นต้องขึ้นไปปิดเหนือ 980 นะครับสำหรับตัว SET 50 ช่วงนี้ก็ ยังคง open long ถ้าลงต่อ cut เลยนะครับเล่นง่ายเล่นเหมือนหุ้นฮะคือ แถวนี้ open long เลยหลุดปุ๊บ cut นะฮะหลุดถามว่าหลุดเยอะไหมหลุด 2 จุดพอนะครับไม่ต้องเยอะอีกอย่างหนึ่งวิธีดูนะฮะคือเมื่อวานนี้ ตลาดเนี่ยมีแรงขายในช่วง 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเราก็รอดูตรงนั้นสมมติว่าใครที่จะ open long นะฮะรอถึง 3 โมง 4 โมงเลยช่วงเช้าไม่ต้องทำอะไรนะครับรอดู 4 โมงถ้า 4 โมงปิดบวก 3 ซื้อเลย ถ้า 4 โมงไม่ลงซื้อเลย ถ้า 4 โมงลงไม่เล่นนะครับหรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะต้อง short close ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆดูถึง 4 โมงครับ 4 โมงปิดบวกเกิน 3 ซื้อเลย 4 โมง ไม่ลงบวก 0 ซื้อเลย open long เลยนะฮะ 4 โมงลบเกิน 2 cut loss ที่มีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ซื้อเพิ่มนะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆครับสวัสดีครับ